สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสภาพงามๆ ปีใหม่ๆ กับ Honda Civic 1.8 Auto ปี 2018 649,000 บาทนะครับ ผ่อน 10,000 โดยประมาณผ่อนได้ 84 งวด คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ ตัวนี้เป็นรถเต็นท์ของ Joy Used Car ลองไปเช็คไปชมดูรถตรวจสอบสภาพทดลองขับได้เลย อยู่ที่บางใหญ่นนทบุรี สมาชิกบ้านไกลที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าชอบอยากได้ไว้ใช้งานก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ที่บ้านนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ โทรได้ไลน์ได้ติดต่อได้ตลอดรถอยู่ที่บางใหญ่นนทบุรีนะครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้องสีสันเงาฉ่ำการันตีไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดคันนี้ไมล์แท้ประมาณ 140,000 กิโลเมตร ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานและชอบ Honda ชอบ Civic ตัวนี้ปี 2018 มาชมมาเช็คดูได้ครับ บริการวิเคราะห์สินเชื่อก่อนจะส่งธนาคารนะครับ ฉะนั้นก็การันตีว่าน่าจะได้รถแน่นอนถึงส่งนะครับ จัดทุกคันดันทุกเคส สมาชิกที่สนใจมาเช็คมาชมตรวจสอบนะครับ โทรเจรจาสอบถามปรึกษาได้ครับ ในส่วนของติดตรงไหนบ้าง ติดขัดตรงไหนแก้ไขให้ได้อย่างไร มีวิธีการหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับ ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่าภายในสวยกว้างขวางนั่งสบายทรงหรู ดูดีมีเสน่ห์นะครับสำหรับ Civic ตัวนี้พวงมาลัยมัลติฟังชัน เซ็นเซอร์ล็อก AIRBAG ABS ปุ่ม Push start นะครับ กว้างขวางนั่งสบายภายในโทนนี้เลยครับ ใครที่ชอบ Honda Civic ก็ฝากไว้พิจารณา ไมล์แท้แน่นอนไม่มีกรอไมล์แต่อย่างใดนะครับ คันนี้เป็นรถเต็นท์ของ Joy Used Car นะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ เข้าไปเช็คชมดูรถคันอื่นๆ ในส่วนของ YouTube ก็มี ในส่วนของแฟนเพจก็มี ฉะนั้นก็นำมาฝากนะครับ ชี้เป้าและก็คัดสรรมาฝากสมาชิกนะครับ เผื่อบางคนบางท่านอยากจะได้รถปีใหม่ๆ เน้นสภาพสวยๆสำหรับช่องผมก็จะเน้นมาทางราคาเบาๆนะครับชนิดได้ปี 2018 ราคาก็จะสูงขึ้นมาหน่อยก็นำมาฝากนะครับ ถือว่าผมชี้เป้ารวมถึงผมกล้าการันตีการจัดส่งกล้าการันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถโดยรวมสภาพพร้อมใช้เอกสารครบ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ เวลาเราคัดรถเราจะดูหลักๆนะครับสำหรับผมโครงสร้างต้องสำคัญเกียร์เครื่องยนต์ค่อยตามลงมานะครับ เพราะว่าส่วนเกียร์เครื่องยนต์ดูแลยังไงก็จบ ตัดต่อพลิกคว่ำจมน้ำมันดูไม่จบครับ มันแก้ไขยากครับ ฉะนั้นการันตีได้ว่าถ้าคัดแล้วเช็คแล้วนำเสนอแล้ว รถต้องผ่านการคัดมาอย่างดีแล้วนะครับ ฉะนั้นไว้วางใจได้นะครับสำหรับสมาชิกที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ สมาชิกที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทาง ก็บริการจัดส่งให้ได้ครับ บริการจัดสินเชื่อหรือจัดไฟแนนซ์ที่บ้านได้ครับ โทรเจรจาสอบถามคลิกที่ชื่อคลิปรายละเอียดเพิ่มเติมกันเข้ามาก่อนได้ครับ คันนี้เป็นรถของเต็นท์ Joy Used Car นะครับ อย่าลืมนะครับในแฟนเพจมีนะครับ YouTube ก็มีลองพิมพ์หาข้อมูล หรือเข้าไปดูรถคันอื่นๆได้เลยครับ วิเคราะห์สินเชื่อจัดทุกคันดันทุกเคส ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่นำมาเสนอเผื่อจะมีสมาชิกที่กำลังกังวลในส่วนของเรื่องของเครดิตต่างๆนะครับ ก็โทรสอบถาม